ผมว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยน่าจะสงสัยกันบ้างนะครับว่าทำไมแบรนด์รถยนต์ที่เคยยิ่งใหญ่ระดับโลกแบรนด์หนึ่งถึงยอมทิ้งชื่อเสียงที่สั่งสมมากว่า ห้าสิบ ปีไปดื้อๆนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก Nissan ตัดสินใจทำในสิ่งที่วงการการตลาดต้องจารึกไว้เลยนะครับ นั่นก็คือการฆ่าแบรนด์ Datsun ในสหรัฐอเมริกา ลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนอยู่ดีๆเนี่ยวันหนึ่งโคคาโคล่าประกาศเลิกใช้ชื่อโค้กแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ชื่อบริษัทแม่แทน ทั้งที่คนทั่วโลกรู้จักชื่อเดิมไปแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โอ้โห มันวุ่นวายมากๆ มูลค่าแบรนด์ที่สร้างไว้เนี่ยหายวับไปกับตา แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เพราะอีกหลายสิบปีต่อมาพวกเขาพยายามที่จะปลุกผีดัทสันให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยความล้มเหลว และต้องฝังกลบชื่อนี้ซ้ำเป็นครั้งที่สอง ทำไมค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ถึงเดินหมากผิดพลาดซ้ำซ้อนได้ขนาดนี้ และเราได้เรียนรู้อะไรจากโศกนาฏกรรมทางธุรกิจครั้งนี้บ้างนะครับ พอดแคสต์ อี พี นี้จะพาทุกท่านไปย้อนเวลากลับไปดูจุดกำเนิดจุดจบและความพยายามเฮือกสุดท้ายของตำนานที่ชื่อว่าดัทสัน ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับพอดแคสต์ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากท่านผู้ฟังนะครับที่ request เข้ามาพอดีผมเล่าเรื่องราวของแบรนด์อย่าง National ไปนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนมาเป็น Panasonic แล้วก็มีผู้ฟังบางท่านก็อยากให้เล่าเรื่องราวของ Datsun นะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เลยนะครับในยุคที่อุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่นเพิ่งจะตั้งไข่ มีบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในโตเกียวที่ชื่อว่าไคชินชามอเตอร์คาร์เวิร์กส์พวกเขาได้สร้างรถยนต์คันแรกขึ้นมานะครับและตั้งชื่อมันตามตัวอักษรแรกของนามสกุลผู้ก่อตั้งทั้งสามคน นั่นก็คือคุณเดน คุณอาโอยามะ และคุณทาเคอุจิ เมื่อเอามารวมกันเนี่ยก็ได้ชื่อว่า ดี เอ ที หรือ ดัตนะครับในภาษาญี่ปุ่นคำนี้ออกเสียงว่าดัตโตซึ่งมีความหมายเท่ๆนะครับว่าการพุ่งทะยานออกไปราวกับกระต่ายตื่นตูมซึ่งมันฟังดูรวดเร็วและปราดเปรียวใช่ไหมครับแต่ทว่าในช่วงแรกเนี่ยตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ยมันแทบจะไม่มีนะครับพวกเขาเลยต้องเน้นผลิตรถบรรทุกเพื่อความอยู่รอดจนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศกฎหมายใหม่อนุญาตให้รถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กไม่เกิน ห้าร้อยซีซีสามารถขับขี่ได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่นะครับโอ้โหนี่เรียกได้ว่าคือโอกาสทองเลยนะครับบริษัทจึงปิ๊งไอเดียพัฒนารถยนต์ขนาดเล็กขึ้นมาและตั้งชื่อมันว่าดัทสันสังเกตดีๆนะครับลงท้ายด้วย เอส โอ เอ็น ซึ่งแปลตรงตัวว่าลูกชายของดัตนั่นเองนะครับฟังดูเหมือนจะดีนะครับแต่ในภาษาญี่ปุ่นคำว่าซนดันไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่าความสูญเสียหรือหายนะแถมยังฟังดูเหมือนคนขี้แพ้อีกด้วยนะครับแน่นอนนะครับว่าสำหรับคนญี่ปุ่นที่ถือเรื่องโชคลางชื่อนี้เนี่ยมันไม่เป็นมงคลเอาซะเลย ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม บริษัทนี้เนี่ยถูกซื้อกิจการโดยกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันในชื่อ Nissan นั่นเองนะครับ เป็นกลุ่มบริษัทไซบัสึที่เป็นกลุ่มธุรกิจผูกขาดขนาดใหญ่ของญี่ปุ่น ทำธุรกิจสารพัดตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์เหมืองแร่ไปจนถึงประกันภัย เมื่อนิสสันเข้ามาบริหารนะครับ สิ่งแรกๆที่พวกเขาทำคือการเปลี่ยนชื่อจากเดิมที่สะกด D A T S O N ให้กลายเป็น D A T S U N นะครับ เปลี่ยนตัว O เป็นตัว U คำว่าซานสื่อถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงสัญลักษณ์ของธงชาติญี่ปุ่น หรือดินแดนอาทิตย์อุทัย มันกลายเป็นชื่อมงคลและเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่กำลังจะก้าวไปสู่ระดับโลกนะครับ แต่เส้นทางของดัทสันเองเนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นิสสันต้องเปลี่ยนโรงงานไปผลิตรถบรรทุกและอาวุธให้กับกองทัพญี่ปุ่น พอสงครามจบญี่ปุ่นแพ้สงคราม ชื่อของนิสสันจึงติดภาพลักษณ์ของการเป็นผู้ผลิตอาวุธสงครามไปด้วย และนี่แหละนะครับคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งภายใน ที่จะนำไปสู่จุดจบในอีก สี่สิบ ปีต่อมา ตัดภาพมาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ นิสสันต้องการขยายตลาดไปยังสหรัฐอเมริกา แต่มันมีปัญหาใหญ่หลวงอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ทหารอเมริกันที่เคยรบในสงครามโลกเนี่ย พวกเขายังจำแม่นเลยนะครับว่ารถบรรทุกทหารของญี่ปุ่นคือยี่ห้ออะไร ชื่อนิสสันจึงเป็นชื่อต้องห้ามที่อาจจะทำให้คนอเมริกันต่อต้าน ในเวลานั้นชายผู้หนึ่งเนี่ยได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ เขาคือยูทากะคาตายามะ หรือที่คนในวงการเรียกว่า Mr. K นะครับ เป็นผู้บริหารวิสัยทัศน์ไกลที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลตลาดอเมริกาเหนือ Mr. K ยืนกรานเสียงแข็งนะครับว่าต้องใช้ชื่อดัทสันเท่านั้น เหตุผลของเขาลึกซึ้งมากๆนะครับ เขาบอกว่าชื่อดัทสันเนี่ยมันเป็นชื่อที่บริสุทธิ์ มันไม่เคยแปดเปื้อนจากสงครามเหมือนชื่อนิสสัน และมันจะเป็นแบรนด์ที่คนอเมริกันเปิดใจยอมรับได้ง่ายกว่า และ Mr. K ไม่ได้นั่งบริหารอยู่บนหอคอยงาช้างนะครับ เขาลงไปคลุกคลีกับลูกค้า ขับรถทดสอบเอง และฟังเสียงผู้ใช้จริง เขาเชื่อมั่นนะครับว่ารถญี่ปุ่นสามารถเอาชนะยักษ์ใหญ่อย่าง Ford หรือ จี เอ็ม ได้ ถ้าค่อยๆพัฒนาคุณภาพและเจาะตลาดอย่างเงียบๆ กลยุทธ์ของเขาก็คือกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองนั่นเองนะครับ ค่อยๆ ปรับปรุงประสิทธิภาพทีละนิดให้ดีกว่าคู่แข่ง จนวันหนึ่งเมื่อยักษ์ใหญ่จากดีทรอยต์รู้ตัว ดัทสันก็กลายเป็นผู้ชนะไปแล้วนะครับ และสุดท้ายเขาก็ทำได้จริงนะครับ ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คือยุคทองของดัทสันในอเมริกานะครับ รถรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ ที่ได้รับฉายาว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ของคนจน และรุ่นในตำนานอย่าง สองสี่ศูนย์ แซด ทำให้คนอเมริกันเนี่ยทึ่งเลยนะครับว่ารถญี่ปุ่นทั้งสวยทั้งแรงและราคามันจับต้องได้ด้วย ยอดขายพุ่งทะยานทะลุ หนึ่ง ล้านคัน ชื่อดัทสันเนี่ยกลายเป็นที่นิยม ใครๆก็รู้จักนะครับ เทียบชั้นกับ โตโยต้า และ Honda ได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่ท่ามกลางความสำเร็จนี้นะครับ มันมีคลื่นใต้น้ำกำลังก่อตัวขึ้นที่สำนักงานใหญ่ในญี่ปุ่น ผู้บริหารระดับสูงในโตเกียวเนี่ยเริ่มรู้สึกอิจฉาและรำคาญ พวกเขาเห็น โตโยต้า และ Honda ใช้ชื่อเดียวโปรโมททั่วโลก ในขณะที่นิสสันเนี่ยกลับต้องใช้ชื่อดัทสันในต่างประเทศ ทำให้แบรนด์แม่ไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควรนะครับ และความต้องการสร้าง global brand เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คำสั่งสายฟ้าฟาดก็ลงมานะครับ ให้เลิกใช้ชื่อดัทสันทั้งหมด เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นนิสสันเดี๋ยวนี้ นี่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดและแพงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยานยนต์นะครับ พวกเขาทุ่มเงินกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ถ้าเทียบกับค่าเงินในปัจจุบันนะครับ เพื่อเปลี่ยนป้ายโชว์รูมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่ง เปลี่ยนโลโก้บนรถ เปลี่ยนป้ายโฆษณาและพยายามล้างสมองคนอเมริกันว่า Datsun คือนิสสัน ผลลัพธ์คืออะไรนะครับ โอ้โห มันสับสนวุ่นวายไปหมด บางรุ่นติดป้ายนิสสัน บางรุ่นยังเป็นดัทสัน บางรุ่นติดมันทั้งสองชื่อเลยก็มี ตอนนั้นยอดขายสะดุด ความเชื่อมั่นเริ่มสั่นคลอน และที่ตลกร้ายที่สุดก็คือ หลังจากผ่านไป ห้า ปีที่พยายามลบชื่อเดิมทิ้ง ผลสำรวจกลับพบว่าคนอเมริกันยังจดจำชื่อดัทสันได้มากกว่านิสสันซะอีกนะครับ Mr. K ผู้ปั้นแบรนด์นี้มากับมือถูกบีบให้เกษียณ และต้องทนดูชื่อที่เขารักถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เพียงเพื่อตอบสนองอีโก้ของผู้บริหารที่ต้องการชื่อเดียวทั้งโลก และเวลาก็ล่วงเลยมาถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ โลกยานยนต์ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง ตลาดรถยนต์ในประเทศพัฒนาแล้วเริ่มอิ่มตัว สายตาของผู้ผลิตหันไปยังตลาดเกิดใหม่อย่างในอินเดีย อินโดนีเซีย และรัสเซีย ชายผู้กุมบังเหียนนิสสันในขณะนั้นก็คือ Carlos Ghosn ซี อี โอ ซูเปอร์สตาร์ ผู้ได้รับฉายาว่านักฆ่าต้นทุน กอนมองเห็นโอกาสในการเจาะตลาดรถยนต์ราคาประหยัด แต่เขาไม่อยากเอาแบรนด์นิสสันลงไปแลกหมัดกับรถราคาถูกนะครับ เพราะกลัวจะเสียภาพลักษณ์แบรนด์หลัก เขาจึงปัดฝุ่นเอาชื่อ Datsun ออกมาจากลิ้นชัก ด้วยความหวังนะครับว่าชื่อนี้จะกลับมาเป็นหัวหอกในการบุกตลาดล่างชนกับคู่แข่งอย่างฮุนไดและซูซูกิ ปี สองพันสิบสี่ รถรุ่นแรกของการกลับมาอย่าง Datsun Go เปิดตัวที่อินเดีย ด้วยราคาเริ่มต้นที่ถูกแสนถูกนะครับ ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ หรือแสนกว่าบาทเท่านั้น มันดูเหมือนจะเป็นสูตรสำเร็จใช่ไหมครับ แต่ว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรได้มาแบบฟรีๆนะครับ การทำให้รถถูกขนาดนั้นเนี่ยต้องแลกมาด้วยการลดต้นทุนอย่างบ้าคลั่ง และหายนะก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อ Global เอ็น แคป หน่วยงานทดสอบความปลอดภัยระดับโลก นำเจ้า Datsun Go ไปทดสอบการชน ผลที่ออกมาคือศูนย์ดาวนะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ดาว โครงสร้างตัวถังยุบตัวจนอันตรายถึงชีวิต ไม่มีถุงลมนิรภัย เป็นรถที่ไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง โอ้โห ข่าวนี้เนี่ยแพร่สะพัดไปทั่วโลก จากความหวังที่จะเป็นรถคันแรกของครอบครัว กลายเป็นรถที่ถูกตราหน้าว่าโลงศพติดล้อ ภาพลักษณ์ของ Datsun ในยุคใหม่จึงไม่ใช่ความทนทานหรือสมรรถนะเหมือนในอดีต แต่กลับกลายเป็นของราคาถูกคุณภาพต่ำและไม่ปลอดภัย ซ้ำร้ายไปกว่านั้นในปี สองพันสิบแปด ผู้นำทัพอย่าง Carlos Ghosn ถูกจับกุมในข้อหาทุจริตทางการเงินที่ญี่ปุ่น ก่อนจะหลบหนีออกนอกประเทศด้วยการซ่อนตัวในกล่องเครื่องดนตรีกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับ และเมื่อขาดแม่ทัพใหญ่ และโปรเจกต์ Datsun เองก็ทำกำไรได้น้อยนิด แถมยังสร้างชื่อเสียมากกว่าชื่อเสียง ผู้บริหารชุดใหม่ของนิสสันจึงไม่มีเหตุผลที่จะเก็บมันไว้อีกต่อไปนะครับ ปี สองพันยี่สิบ โรงงานในอินโดนีเซียและรัสเซียหยุดการผลิต และในปี สองพันยี่สิบสอง โรงงานในอินเดียก็ปิดตัวลง เป็นการปิดฉากตำนานดัทสันอย่างสมบูรณ์เป็นครั้งที่สอง แล้วเรื่องราวของดัทสันเนี่ยมันให้แง่คิดอะไรกับเราบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าบทเรียนแรกก็คือ เรื่องของคุณค่าของแบรนด์นะครับ มันคือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ การทิ้งแบรนด์ที่มีความผูกพันกับลูกค้ามายาวนาน เพียงเพื่อเหตุผลทางโครงสร้างองค์กร อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุด เหมือนที่นิสสันพยายามลบดัทสันในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบหก มันคือการทิ้งความไว้เนื้อเชื่อใจที่สร้างมาหลายสิบปีลงถังขยะ และบทเรียนที่สองนะครับ เรื่องของการลดต้นทุน มันมีขีดจำกัดนะครับ Carlos Ghosn เนี่ยอาจจะเก่งเรื่องตัวเลข แต่การลดต้นทุนจนละเลยคุณภาพและความปลอดภัย มันคือการฆ่าตัวตายทางธุรกิจ ผู้บริโภคในตลาดเกิดใหม่อาจจะมีกำลังซื้อไม่มากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่แคร์ชีวิตของตัวเอง และบทเรียนสุดท้ายบางครั้ง ชื่อก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอกนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือจิตวิญญาณของผลิตภัณฑ์ Mr. K เคยสร้าง Datsun ให้ยิ่งใหญ่ด้วยความใส่ใจและการฟังเสียงของลูกค้า แต่การกลับมาครั้งหลัง Datsun ถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือทางการตลาดเพื่อทำกำไร โดยปราศจากจิตวิญญาณเดิมที่เคยทำให้คนทั้งโลกรัก ในทุกวันนี้ชื่อของ Datsun เนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่ในความทรงจำนะครับ รวมถึงในโรงรถของนักสะสมรถคลาสสิกหลายๆท่าน แต่บทเรียนจากความรุ่งโรจน์และความล้มเหลวของมันเนี่ยก็ยังคงเป็น case study ที่เตือนใจนักธุรกิจทั่วโลกไปอีกนานแสนนาน สำหรับเรื่องราวของ Datsun ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องราวของ Datsun ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Automotive News New York Times C Home และ Global เอ็น แคป สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ